สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มาสาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกองกลางตัวกลางนะครับล่าสุดตามรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยวางแผนที่จะเพิ่มระดับความสนใจในการเซ็นสัญญากับเลออนกอเรสกานะครับกองกลางตัวเก่งของทางบาเยิร์นมิวนิกนะฮะถึงแม้ว่านักเตะรายนี้ยังมีความต้องการอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันโดนจับโยงกับแมนยูเนื่องจากว่าล่าสุดโทมัสทุนเคิลเนี่ยซึ่งเป็นนายใหญ่ของทางบาเยิร์นก็ได้ออกมาเปิดเผยอะไรบางอย่างหลังเกมนะครับว่าตอนนี้กองกลางตัวกลางที่หมายถึงผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขหกเนี่ยที่มีอยู่กับทีมเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์เขาสักเท่าไหร่นะครับทำให้มันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายกองกลางรายใหม่เข้ามารายเก่าออกไปนั่นเองนะครับซึ่งในรายของเรออนโกเรสกาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางโทมัสทุนเคิลเนี่ยจะไม่ค่อยเลือกใช้สักเท่าไหร่หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมาคุมทัพอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้วก็ณปัจจุบันนะครับทีนี้พอดูจากสาเหตุเนี่ยมันก็เลยทำให้ทางแมนยูเนี่ยก็เหมือนที่จะมีโอกาสในการคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งทางเลออนโกเรสกาเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรปนะครับเขาเนี่ยสามารถเล่นได้แบบหลากหลายในบทบาทหน้าที่ในยามลงสนามนะครับทั้งมิดฟิลด์ตัวต่ำหรือว่าสามารถขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับแมนยูเนี่ยก็กำลังมองหากองกลางรายใหม่เพิ่มเติมอีกนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นเมสันเมาส์เข้ามาแล้วก็ตามนะครับซึ่งเอริก เทนฮากอาจจะมองว่าโกเรสกาเนี่ยมีประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันแถมทั้งทางแมนยูเองก็เตรียมที่จะมีการเคลียร์กองกลางบางรายที่ไม่ตอบโจทย์อย่างเช่นเฟร็ดแม็กโทมินีหรือว่าดอนนี่ออกจากทีมเหมือนกันด้วยนะครับโกเรสกาสัญญากับทางบาเยิร์นเหลืออีกสามปีนะฮะแล้วก็เรื่องของมูลค่าเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบห้าล้านยูโรขึ้นไปประมาณนั้นนะครับที่มีการเคาะกันออกมานะครับก็เป็นการเล่นข่าวสั้นๆนะฮะไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากมายสักเท่าไหร่ซึ่งต้องเน้นย้ำนะครับว่านักเตะเนี่ยยังมีความต้องการอยู่กับบาเยิร์นต่อไปแต่สื่ออย่างสกายสปอร์ตเยอรมันเนี่ยโดยฟอร์เดนเพเทนเบิร์กเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูวางแผนนะครับที่จะมีการเจรจากับเลออนโกเรสกาถ้าเกิดอนาคตของนักเตะเนี่ยไม่ชัดเจนกับทางบาเยิร์นได้ลุ้นกันนะครับส่วนกองกลางหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับตามรายงานจากมิเกลเดเลนี่นะครับนักข่าวของ The Independent ครับมีการระบุว่า Manchester United เนี่ยก็ ร่วมวงแย่งชิงในการคว้าตัวโรเมโอ ลาเวียจากเซาแธมป์ตันเช่นเดียวกันนะครับมีความสนใจเหมือนกับ Liverpool นั่นแหละหลังจากที่ Liverpool เนี่ยก็มีการเจรจาไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่ายังหาบทสรุปไม่ได้แมนยูเองก็มีความต้องการหากองกลางตัวกลางรายใหม่ก็เลยเล็งไปที่ลาเวียอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าแมนยูกับลาเวียเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมามีข่าวกันตอนนี้นะแมนยูกับลาเวียมีข่าวมาก่อนหน้านั้นแล้วหลายเดือนก่อนแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าข่าวมันไม่ได้ต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับซึ่งตามรายงานจาก The Independent เนี่ยก็รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าการเสริมในตำแหน่งกองกลางของแมนยูเนี่ยยังจัดอยู่ในลำดับความสำคัญที่แมนยูต้องการอยู่นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่แมนยูต้องการในตอนนี้ถ้าเกิดเป็นกองกลางตัวกลางเนี่ยก็คือตำแหน่งที่สามารถเข้ามาหมุนเวียนกับคาซิเมโร่ได้ในอนาคตหรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านั่นเองนะครับและความไม่แน่นอนของเฟร็ดแล้วก็แม็กโทมิเนรวมไปถึงดอนนี่ฟานเดอร์เบกเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยทั้งสามคนมีโอกาสย้ายออกจากทีมค่อนข้างสูงนะครับมันก็เลยเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไหมว่าเทนฮากต้องการกองกลางรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมหลังจากที่มีข่าวว่าเตรียมโละกองกลางตัวเก่าออกทีเดียวสามรายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งการปล่อยกองกลางตัวกลางรายเก่าออกไปเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นการนำงบประมาณจากการขายเนี่ยไปซื้อนักเตะรายใหม่ได้อีกด้วยคิดแบบนั้นก็ได้นะครับตอนนี้นะครับตัวเลือกหลักๆของแมนยูเนี่ยในตำแหน่งพื้นที่กองกลางตัวกลางเนี่ยก็แน่นอนครับเมสันเมาส์ซื้อมาแล้วก็ต้องเป็นตัวหลักนะฮะคาเซมิโร่บรูโน่สามนะครับเอริกเซนเป็นสี่คนแล้วก็มีคอบบี้ไบโนที่เอริกเทนฮากชื่นชอบเพราะฉะนั้นดูจาก choice เนี่ยมันก็เหมือนจะแน่นนะแต่ว่ามันยังเหลือพื้นที่อีกสัก หนึ่งถึงสอง คนนะครับอย่างมากเนี่ยก็หนึ่งคนก็พอละนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าตำแหน่งหนึ่งคนเนี่ยแมนยูต้องมองหาอย่างแน่นอนครับหลังจากที่มีการปล่อยไป สองถึงสาม รายในรายของเฟร็ดแม็กโทมินีดอนนี่ฟานเดอร์เบกถามว่าสามารถอยู่ต่อได้ไหมก็สามารถอยู่ต่อได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจกันว่าทั้งสามคนเนี่ยลงเล่นได้แต่คุณภาพหรือว่าผลงานบนสนามเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์สำหรับรูปแบบการเล่นของเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับทำให้เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทางแมนยูเนี่ยก็อาจจะไปจอยในรายของโรเมโอ ลาเวียกับทาง Liverpool นะครับสำหรับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ชาวเบลเยียมของทางเซาแธมป์ตันเนี่ยนะฮะเต็มไปด้วยเรื่องของความสามารถหลากหลายนะครับทางด้านเทคนิคความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพนะฮะครองบอลได้ดีนะครับลงไปเล่นในพื้นที่เชิงลึกได้สามารถเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้นะครับแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรับเหมือนกันนะครับที่สำคัญครับถ้าเกมไหนที่แมนยูเนี่ยโดนกดดันอย่างหนักแล้วก็ต้องการแดนกลางที่มีพลังงานเล่นเกมรับได้ดีทางโรเมโอ ลาเวียสามารถยืนเคียงข้างกับคาซิเมโร่ได้เช่นเดียวกันเพื่อทำให้พื้นที่เกมรับของแมนยูดูแน่นขึ้นซึ่งทางโรเมโอ ลาเวียวัยเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นครับในช่วงฤดูกาลก่อนเนี่ยเจ้าตัวสามารถสร้างความประทับใจฟอร์มการเล่นที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมของทางสโมสรเนี่ยจะไม่ดีแต่ว่าผลงานส่วนตัวของเจ้าตัวเนี่ยถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีมากเลยนะฮะทางฝั่ง Liverpool เนี่ยนะครับเขาก็มีความต้องการอย่างชัดเจนเหมือนกัน Liverpool เนี่ยมีการปล่อยกองกลางตัวกลางตัวหลักเนี่ยออกจากทีมไปประมาณสองรายด้วยกันนะครับหลักๆก็คือฟาบินโญ่แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันถูกไหมฮะถึงแม้ว่าจะมีการซื้อเข้ามาใหม่แล้วนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังมองว่าต้องการกองกลางรายใหม่โดยที่ลาเวียเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ของพวกเขาเป็นอย่างมากส่วนทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเหตุผลสำคัญที่แมนยูต้องการเนี่ยหนึ่งเลยก็คือราเวียเนี่ยสามารถเข้ามาเพิ่มเติมประสิทธิภาพในกองกลางตัวกลางของแมนยูได้ความสดอะไรต่างๆคุณภาพอะไรต่างๆก็ช่วยได้แน่นอนนะครับอย่างที่อธิบายกันไปสองก็คือการมาของลาเวียเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในขุมกำลังภาพรวมของแมนยูได้เหมือนกันนะครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะฮะก็ดีกว่านักเตะน้อยแล้วกันนะครับในพื้นที่ตัวเลือกตำแหน่งแดนกลางตัวกลางนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นข่าวออกมาจาก The Independent แล้วก็ทางฝั่งของ Sky เยอรมันนะฮะที่มีการระบุกันออกมาส่วนแฟนผีเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนตัวของผมผมมองว่าคนแรกก่อนก็คือริออนโกเลสกาเนี่ยนะฮะคือถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดบาเยิร์นพร้อมปล่อยออกจากทีมนะครับพยายามบีบบังคับให้นักเตะย้ายทีมเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเราได้ดูครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะซึ่งถ้าเกิดแมนยูรู้ว่านักเตะเนี่ยไม่ได้สนใจย้ายมาร่วมทีมแมนยูหรือว่ายังแฮปปี้ดีกับทางต้นสังกัดเนี่ยแมนยูจะถอยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นในรายของริออนโกเรสกาเนี่ยจะไม่ต่างจากดีลของเดยองในช่วงซัมเมอร์ปีก่อนหรือแฮร์รี่เคนที่เรามีความสนใจแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากหรือนักเตะไม่ได้สนใจย้ายมาเนี่ยแมนยูจะถอยทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าแมนยูเรียนรู้จากซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปติดต่อไปนักเตะไม่ได้อยากย้ายมันก็เป็นการเจรจาไปแล้วก็เปลืองเวลาเปล่านะครับแถมทั้งเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนะครับมันก็น่าจะสูงเช่นเดียวกันด้วยนะครับซึ่งแมนยูในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจัดสรรเรื่องของงบประมาณในการซื้อตัวริออนโกเรสกาได้ในตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับเว้นเสียว่าจะมีการขายที่เยอะมากๆในการไปซื้อนักเตะรายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นดีลเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริงๆนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรายนะครับก็คือโรเมโอราเวียที่เพิ่งบอกกันไปนะครับดีลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมก็ได้มีการวิเคราะห์มุมมองส่วนตัวของผมไปแล้วนะว่าน่าจะไปลงเอยกับ Liverpool มากกว่าที่มีกระแสข่าวร้อนแรงกว่าแล้วก็ดูที่จะเอาจริงเอาจังมากกว่านะครับซึ่งในรายของราเวียก็น่าสนใจแต่ว่าราคามันก็สูงขึ้นมาหน่อยนะฮะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับโซฟิยานอัมราบัตนะและถ้าเกิดแมนยูจะเข้าไปร่วมวงแย่งชิงในตอนนี้นะครับมันก็อาจจะช้าไปหน่อยแล้วนะครับเพราะว่า Liverpool เจรจาไปไกลแล้วนะฮะแล้วก็ส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะไปลงเอยกับ Liverpool นะครับนะทีเนี้ยกองกลางที่เราน่าจะได้จริงๆเนี่ยส่วนตัวของผมผมมองว่าน่าจะเป็นโซฟิยานอัมราบัตนี่แหละที่น่าจะมีเหตุผลมากมายนะครับที่แมนยูน่าจะได้ตัวนะฮะทั้งเรื่องของเม็ดเงินที่ไม่แรงนะครับแล้วก็เจรจา ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าแมนยูเจรจามาก่อนหน้านั้นแล้วเพียงแต่ว่ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองตอนนี้เหลือแค่นี้นะฮะแล้วก็อาราบัตกับเทนฮากรู้จักกันมาเป็นอย่างดีนะครับเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับไม่มีคู่แข่งนะฮะเจรจาได้แบบสบายๆเลยนะครับคืออาจจะมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมีปัญหาเพราะว่าทางนักเตะเนี่ยก็อยากย้ายมาแมนยูด้วยเหตุผลนี้ก็รวมอยู่หนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งอะไรต่างๆก็คือเทนฮากเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับก็คือแบบตอบโจทย์แล้วมันก็ตรงกับโปรไฟล์ทุกอย่างนะครับมันสามารถจบดีลได้เร็วมากกว่าในรายของกอริก้าแล้วก็ทางราเวียอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเจรจามาก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกกันไปนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประเด็นปิดท้ายครับก็เชื่อมโยงมาที่ชองแคลร์โตดิโบนะครับโรมาโน่ได้มีการเปิดเผยกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวชองแคลร์โตดิโบแนวรับของสโมสรนีสนะฮะมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ในช่วงที่ผ่านมาเอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวพัวพันกับเซนเตอร์ฮาล์ฟหลายรายนะครับแล้วก็โตดิโบเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เทนฮากต้องการดึงตัวมาร่วมทีมแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างเป็นทางการกันเกิดขึ้นในตอนนี้ล่าสุดทางโรมาโน่ระบุยืนยันอย่างที่บอกกันไปครับว่าแมนยูยังคงอยากได้ตัวแนวรับรายนี้อยู่นะครับมาเสริมแนวรับของทีมนะฮะแต่ทั้งนี้ครับต้องรอดูสถานการณ์ขั้นตอนสุดท้ายของทางฝั่งแมนยูว่าจะมีการเปิดฉากเจรจากับนีสเพื่อเซ็นสัญญากับโตดิโบหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลของทางฝั่งโรมาโน่ครับที่มีการระบุกันออกมาว่าทางแมนยูยังคงสนใจกองหลังตัวกลางรายใหม่แล้วก็ตัวนี้ตัวเลือกสุดท้ายแล้วแหละที่แมนยูมีข่าวมาก่อนก็คือชองแคร์โตดิโบนะครับเพราะว่าคิมมินแจไปบาเยิร์นแล้วนะครับดิซาซี่ไป chelsea นะฮะแล้วก็ในรายของโตดิโบเนี่ยยังไม่ได้ย้ายแต่ก็มีข่าวกับทีมอื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นแมนยูจะช้าไม่ได้ถ้าเกิดในรายของโตดิโบไม่ได้ก็แมนยูแทบจะไม่มีข่าวกับกองหลังตัวกลางเพิ่มเติมอีกแล้วนะฮะเว้นเสียว่าจะเป็นพวกตัวละครลับแล้วก็เพิ่งมามีข่าวเท่านั้นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ